บสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับ อ้าวก็มาอยู่กับ Agar.io เหมือนเดิม <laughs> ซึ่งเป็น part ที่2แล้ว วันนี้ก็มาหาแดกชาวบ้านหรือชาวบ้านมาแดกก็ไม่รู้ เดี๋ยว เราต้องตั้งชื่อแบบนักเกียรตินักเกียรติไม่ให้คนกินเรา เราชื่อว่า โอเคก็ขี้หมา ขี้ หมา นาซา กูเพิ่งเกิดกูเพิ่งอีแลก <laughs> งั้นเราก็จะมา เอาชื่อแบบ ที่เขาชอบกินกันก็ ขนมปัง ไส้ ถั่วดำ ป่ะ ไอชิบหาย โอ้ชอบกินอ่ะอีกแล้วอีกแล้ว งามงามงามแหลกอุ้ยแหลก วุมมุม <laughs> อ้าวกระตุกชิบหายละ ชอบกินขนมปังไส้ถั่วดำเหรอ มึงไม่เคยรู้นะเนี่ย โอ้โหแดกกันเป็นขบวน สวัสดีชาวโลกอย่าเพิ่งแดกเรา เราเป็นขนมปังไส้ถั่ว ดำด้วย คนไทย คนไทยไทยแลนด์ปูนปูนไทยแลนด์ปูนปูน งะงับ งำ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  โอ้เดี๋ยวร้อยกว่า งำงำแดกอุ้ยอุ้ยมึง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 เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง งำงำงำซึ่งกระตุกมากเลยงำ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  มาขอแดกขอแดกโอ้โห อย่านะ ไม่ค่อยจะเอ็กกดเอ็กกด อ้าวชิบหาย เฮ้ย ตอนนี้จนมุม ยังไม่มาเถียเลย <coughs> ตาย <coughs> บ๊ายบายจบคลิปแล้วสั้นไปแต่ก็เร้าใจ